สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ สวนป่านาโคกโฮมฮักนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 10 มกราคม พศ 2569 ก็เป็น วันเด็กแห่งชาตินะคะ วันนี้ก็ขอให้ เด็กๆทุกคน มีความสุขแล้วก็เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะคะ สำหรับเราวันนี้ก็ จะมา ทำกิจกรรมในสวนนะคะ มีหลายอย่างให้ทำนะคะ วันนี้ก็ ก่อนอื่นเลยก็จะมาห่อฝรั่งนะคะ เป็นฝรั่งกิมจู นะคะ นี่ ลูก ประมาณนี้ก็น่าจะห่อได้แล้วนะคะ มี เยอะเหมือนกันนะคะ ที่จะ มาห่อวันนี้ ลูกประมาณนี้นะคะ ก็จะทำการห่อเลย มีอยู่3ต้นนะคะ ที่จะห่อต้นที่2แล้วก็ ต้นนี้นะคะ ต้นที่3เยอะเหมือนกันนะต้นนี้ สำหรับ อุปกรณ์ที่จะนำมาห่อก็จะเป็น ถุงนะคะ ใช้ถุงหูหิ้วแบบนี้แล้วกันเนาะ ขนาด6 คูณ 11 นิ้วนะคะ โอเค เดี๋ยวไปห่อพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ห่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับฝรั่งกิมจู3ต้นนะคะ ฝั่งโน้น แล้วก็ต้นโน้น เดี๋ยวจะ มาเก็บฝรั่งหงเป่าสือด้วยนะคะ พอดีเขาน่าจะ สุกแล้วแหละ แต่ว่า ลูกเล็กมากนะคะ น่าจะเก็บเลยเพราะว่า เขาน่าจะสุกแล้ว ตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะคะ ลูกเขาจะไม่ค่อยโตนะคะ เพราะว่าเหมือน ต้นเขายังไม่ค่อยสมบูรณ์นะ แล้วก็ ไม่ค่อยได้รับน้ำเลย ก็จะมารดน้ำประมาณสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ เขาก็ ลูกนี้เขาก็โอเคนะคะ
เดี๋ยวเรามาผ่าดูข้างในกันเลยนะคะ นี่เลยข้างในก็จะเป็นสีชมพูนะคะ รสชาติก็จะ หวานกรอบอร่อยนะคะ หลังจากที่ชิมฝรั่งเสร็จแล้วนะคะ งานต่อไปของเราก็จะเป็นการ รดน้ำต้นไม้นะคะ ในโซนที่ สายยาง มาไม่ถึงเนาะ ก็จะต้องใช้ระบบ หิ้วและหาบนะคะ เราก็จะตักไปรดในส่วนของต้นไผ่ แล้วก็ไผ่สังมนที่อยู่ในป่านะคะ ก็ตักน้ำแล้วก็หิ้วน้ำวนไปนะคะวันนี้ ก็ตั้งใจที่จะดูแลเต็มที่นะคะ เพื่อที่จะให้ต้นไม้ที่เราเพิ่งปลูก ไปรอดแล้งไปได้เนาะ ถ้าผ่าน แล้ง นี้ไปได้ เขาก็มีโอกาสที่จะ เติบโตขึ้นนะคะ ในอนาคต ก็ยังไงก็ช่วยให้เขาผ่านแล้งนี้ไปได้ก่อนนะคะ จาก บ่อน้ำมาถึงในป่าก็ ระยะทาง ประมาณนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้รดทั้งหมดเนาะ ต้นไม้ที่ต้นใหญ่แล้วก็ไม่ได้รดนะคะ จะรดเฉพาะต้นไม้ที่ ปลูกเมื่อ ต้นปี ของปี 68 นะคะ ก่อนอื่นก็จะมารดไผ่ซางหม่นก่อนนะคะ ซึ่งซางหม่นต้นนี้รู้สึกว่า ไม่น่าจะรอดนะคะ ตรงนี้ เขาแห้งมากเนาะ มี2ต้นที่อาการไม่ค่อยโอเคนะคะ แต่ว่า สำหรับต้นที่เขาน่าจะรอดน่าจะเป็น อย่างต้นนี้ ใบยังสดชื่นก็น่าจะ รอดนะคะ ต้นนี้ก็ยังโอเคนะคะ ดูโอเคอยู่ ถ้าเขารอดแล้งไปได้ปีหน้า ถ้าเขาได้รับฝน ก็น่าจะ โตเร็วอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับไผ่ซางหม่นนะคะ ไผ่ซางหม่นที่ปลูกแทรกไว้ในสวนป่าเนาะตรงนี้ ค่ะแล้วนี่ก็คือ หลังจากที่ทานข้าวเที่ยงเสร็จก็ มาต่อกันด้วยงานรดน้ำ ในโซนผลไม้นะคะ ก็ให้พ่อสตาร์ทเครื่องสูบน้ำขนาดเล็ก ให้เนาะ แล้วก็นำสายยาง ลากแล้วก็รด ต้นผลไม้ต่างๆที่เราปลูกไว้เนาะ ต้นนี้เป็นแก้วมังกรนะคะ ตรงนี้เป็นมะยงชิด เราก็จะทำการลากสายยางรดไปเรื่อยๆนะคะ จน ครบทุกต้นของโซน ผลไม้นะคะ ใช้เวลา เกือบ เป็นชั่วโมงเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมาต่อกันที่โซนผักนะคะ ตรงนี้จะเป็น หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ก็ รดอาทิตย์ละครั้งเหมือนกันเนาะ คือสูบครั้งหนึ่งก็รดให้ทั่วถึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนสวนผักนะคะ มี ผักชี มะนาว แล้วก็ พริกต่างๆนะคะ ตอนนี้พริกกำลังแพงเลยนะคะ นี่ของเราปลูกไว้ประมาณ10กว่าต้นเนาะ ก็มีลูก เยอะอยู่นะคะ ก็พอที่จะลดค่าใช้จ่ายไปได้บ้างเนาะ เก็บพริก ไปใช้กินในครัวเรือนนะคะ แต่พริกเขายังไม่สุกนะคะ ต้องรอ อีกสักระยะหนึ่งเนาะ เดี๋ยวก็จะ เก็บ ไป รับประทานได้นะคะ พริก เสร็จจากรดน้ำผักก็มาต่อกันที่แต่งกิ่งให้กับต้น สักนะคะ วันนี้ก็แต่งไม่เยอะเนาะ ประมาณ 3-4 ต้นนะคะ ที่ กิ่งเขางอกออกมาเป็น2ก็จะทำการ ตัดออกเลยนะคะ วันนี้ก็ใช้เลื่อยมือนะคะ เพราะว่าตัดไม่เยอะเนาะ ตรงนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ขึ้นเป็น2กิ่งแยกออกมา เราก็เลือกที่จะตัด กิ่งที่ดูเล็กกว่าออกไปนะคะ ต้นนี้ด้วยความที่ลำต้นเขา ขึ้นชิดกัน แล้วก็กิ่งค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ ตัดค่อนข้างยากนะคะ ต้นนี้ แต่เราก็ ตัดพยายามตัดจนได้นะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับกิ่งนี้ เดี๋ยวก็จะ ขนออก ไปไว้ ข้างนอกนะคะทีนี้ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะคะสำหรับงานต่อไปก็ ขนฟางมาคลุมต้นไม้นะคะ เป็นต้น สะเหลาที่อยู่ริมขอบบ่อนะคะ 10 ต้นเนาะที่เราจะคลุมให้เสร็จในวันนี้นะคะ ต้องเร่งมือนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาประมาณ จะ5 โมงเย็นแล้วนะคะ ก็จะทำการเอาฟางคลุมดินไว้เพื่อที่จะรักษาความชื้น เก็บความชื้นไว้ ให้กับต้นไม้เนาะ จะได้ไม่ดูแห้งมากเกินไปนะคะ ก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้จะเหนื่อยกายไปบ้าง แต่ก็สุขใจนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวเลยเนาะวันนี้ ได้กล้ามนะคะวันนี้ แล้วก็มาต่อด้วยการหิ้วน้ำรดอีกต้นละ1ถังนะคะ สำหรับวันนี้ก็มืดค่ำแล้วเนาะ ในที่สุดก็รดน้ำเสร็จห่มฟางเสร็จรดน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับต้นสะเหลาตรงริมขอบบ่อนะคะ ก็ทำงานจนถึง 18 นาฬิกาเลยนะคะวันนี้ แสงแดดก็หมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวบรรยากาศป่าเนาะสำหรับวันนี้ กิจกรรมวันหยุดนะคะก็เยอะมากเลยนะคะ หยุด1วันก็เอาให้คุ้มเนาะตรงนี้เป็นต้นผักหวานป่านะคะ ที่ซื้อที่เขาเพาะเมล็ดไว้ในถุงนะคะ แล้วก็มาลงรอดซื้อมา3ต้น รอดอยู่1ต้นนะคะ ดูถ้าจะไปได้เนาะต้นนี้ ปลูกไว้ใต้ต้นแดงนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ